สวัสดีคุณครูชวลิต ป้อมอาสา กับผมนายธันฐกร เอี่ยมฉลวย นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่สิบเจ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอประกอบการอภิปรายในหัวข้อเรื่อง ประเภทของศาสนา ประเภทของศาสนานั้น หมายถึง มนุษย์นั้นมีความแตกต่างทางด้านภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และความเชื่อ จึงทำให้เกิดศาสนาหลายรูปแบบขึ้น เพื่อความสะดวกสบายในการศึกษา จำเป็นต้องมีการแบ่งศาสนาออกเป็นประเภทต่างๆ โดยผมได้จำแนกออกเป็นสี่ประเภทหลักๆ อย่างนี้ครับ หนึ่ง แบ่งตามลักษณะของศาสนา สอง แบ่งตามสถานการณ์จริงในปัจจุบัน สาม แบ่งตามลำดับวิวัฒนาการของศาสนา สี่ แบ่งตามประเภทของผู้นับถือของศาสนาเป็นต้นครับ หนึ่ง แบ่งตามลักษณะของศาสนา โดยแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆ คือ ศาสนาประเภทเทวนิยม สอง ศาสนาประเภทอเทวนิยม โดยโดยประเภทเทวนิยมเชื่อกันว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกสร้างทุกสรรพสิ่ง และสามารถดลบันดาลให้เป็นเช่นนั้นได้ โดยโดยประเภทเทวนิยมสามารถแบ่งเป็นสามประเภทย่อยได้ดังนี้ หนึ่ง เอกเทวนิยม เชื่อกันว่าพระเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียว เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เป็นต้น สอง วินิยม เชื่อกันว่าพระเจ้าสูงสุดมีสองพระองค์ เช่น ศาสนาโซโตอันเตอร์ เป็นต้น และพหุเทวนิยม เชื่อกันว่าพระพุทธเจ้ามีหลายองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นต้น และประเภทอเทวนิยม ประเภทนี้ไม่เชื่อกันว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและสร้างสรรพสิ่ง แต่เชื่อกันว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ตามเหตุผลที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ แบ่งตามสถานการณ์จริงในปัจจุบัน สามารถแบ่งออกสองแบ่งสามารถแบ่งเป็นสองประเภท คือ ศาสนาที่ตายแล้วกับศาสนาที่มีชีวิตอยู่ โดยศาสนาที่ตายแล้วนั้น หมายถึงศาสนาที่เคยมีผู้นับถือในสมัยโบราณ แต่ปัจจุบันนั้นไม่มีผู้นับถือแล้ว โดยมีสิบสองศาสนาได้แก่ หนึ่ง ในทวีปแอฟริกามีศาสนาของอียิปต์โบราณ สอง ในทวีปอเมริกามีศาสนาพวกพวกเปรูโบราณ และศาสนาพวกเม็กซิกันโบราณ และในทวีปยุโรปมีศาสนาพวกกรีกโบราณ ศาสนาพวกโรมันโบราณ หรือพวกติวตันยุคแรก และศาสนาของพวกสแกนดิเนเวีย และในทวีปเอเชียมีศาสนามิศรา กินี บาบิโลเนีย ซีเรีย และศาสนาของพวกอัลไต และศาสนาที่ยังมีอยู่หมายถึงศาสนาที่มีผู้นับถืออยู่ในปัจจุบัน มี สิบสอง ศาสนา ศาสนาที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออก หนึ่ง ศาสนาเต๋า สอง ศาสนาหงจื้อ สาม ศาสนาชินโต ศาสนาที่เกิดขึ้นในเอเชียใต้ หนึ่ง ศาสนาพราหมณ์ฮินดู สอง ศาสนาเชน สาม ศาสนาพุทธ สี่ ศาสนาซิกข์ ศาสนาที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันตก หนึ่ง ศาสนาโซโรอัสเตอร์ สอง ศาสนาคริสต์ สาม ศาสนาอิสลาม สี่ ศาสนาบาไฮ สาม แบ่งตามลำดับการวิการวิวัฒนาการของศาสนา สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ศาสนาธรรมชาติ คือศาสนาที่นับถือธรรมชาติ คิดว่าในธรรมชาตินั้นมีวิญญาณสิงอยู่ อาศัยอยู่ จึงทำให้ผู้คนนั้นเกิดความเคารพ นับถือ เลื่อมใส เป็นต้น สอง ศาสนาองค์กร ศาสนาองค์กรนี้มีมีวิวัฒนาการมาเป็นลำดับ มีการจัดรูปแบบ มีการควบคุมเป็นระบบ และมีความมั่นคงในสังคม เช่น ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ เป็นต้น สี่ แบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนา สามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทได้ คือ หนึ่ง ศาสนาเผ่า คือศาสนาของคนในเผ่าใดเผ่าหนึ่ง เป็นความเชื่อของคนในกลุ่มชุมชนเผ่านั้น เช่น ศาสนาของคนโบราณเผ่าต่างๆ จึงพัฒนาเป็นศาสนาชาติ เช่น ศาสนาเชน สอง ศาสนาโลก คือศาสนาที่มีผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วโลก ไม่จำกัดเฉพาะอยู่กลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และที่ใดที่หนึ่ง เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าศาสนาสากล สาม ศาสนานิกาย คือศาสนาที่เกิดจากคนส่วนใหญ่ หรือศาสนาส่วนใหญ่นั้น มีความแตกต่างทางด้านความคิด หรือสังคม จึงทำให้เกิดนิกายย่อยของศาสนานั้น กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ